อบด้วยหม้ออบลมร้อน ไส้เยอะๆ อร่อยเพื่อนๆไม่มีน้ำมัน ลองอบดูนะคะ ยายน้อยก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ อยากจะทานตอนไหนนะคะเราก็ออกมาทานนี่คือกะหรี่ปั๊บ ยายน้อยอบด้วยหม้ออบลมร้อน จะมา อบนะคะอบกะหรี่ปั๊บด้วยหม้ออบลมร้อนดูนะคะเพื่อนๆเนาะ มีคนเขาบอกว่าให้ลองอบดู มันจะอร่อยกว่าทอดนะคะเราจะมาลองอบดูนะคะไปอบกันค่ะเพื่อนๆลองดูนะคะ วืบครั้งแรกที่ยายน้อยใช้นะเนี่ย อบไปสัก10 นาทีเรามาดูกันนะคะเพื่อนๆเขาเหลืองไหมเนาะ นี่เลยเพื่อนๆค่ะกลับอีกด้านเนาะ แถวลพบุรีก็จะใช้อบเอา นี่นะคะ สัก10 นาทีให้เขาเหลือง สวยงามค่ะเพื่อนๆได้อยู่นะได้อยู่ได้อยู่ค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ